What's in my makeup bag นะครับ มีอะไรซ่อนอยู่ในกระเป๋าเครื่องสำอางของคุณลุงบ้าง ในคลิปนี้แอบเปิดให้ดูครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับลุงโก้กันอีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางของคุณลุงนะครับหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตพูดเรื่องเครื่องสำอางหรือว่า makeup กันมาอย่างยาวนานมากๆนะครับมาดูกันว่าตอนนี้คุณลุงพกอะไรกันอยู่นะครับเริ่มต้นกันที่ item แรกกันเลยดีกว่านะครับงานผิวก่อนดีกว่าเนาะสำหรับงานผิวของคุณลุงนะครับจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับเริ่มต้นกันที่ตัวแรกนะครับตัวนี้เป็น cushion จาก Shiseido นะครับตัวนี้ใช้มาอย่างยาวนานแล้วก็ยังไม่คิดจะเปลี่ยนใจนะครับเพราะว่าชอบในเนื้อสัมผัสแล้วก็ finish ที่มันได้มากๆ ตัวนี้มีชื่อว่า Shiseido Synchro Skin Glow นะครับ Cushion Compact อันนี้เป็นสี Neutral 2 นะครับซึ่ง cushion เขาก็จะเป็น cushion แบบทั่วๆไปเลยครับไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่แต่ชอบในเรื่องของ finish ตรงที่ว่าตัวนี้นะครับเวลาเราใช้ไปแล้วนะครับรู้สึกว่ามันจะทำให้ผิวของเรานะครับดูสวยดีนะครับปกปิดในระดับปานกลางนะครับแต่ผิวมันดูสวยดูบางเบานะครับแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติชอบในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับก็เลยชอบเจ้าตัวนี้มากๆส่วนงานผิวอีกตัวหนึ่งนะครับนั่นคือตัวนี้เลยนะครับจาก 4U2 ครับมีชื่อว่า The Perfect Finish Powder Foundation นะครับตัวนี้เป็นแป้งผสมรองพื้นอัดแข็งจาก 4U2 สีที่คุณลุงใช้นะครับเป็นสี 301 Medium ครับสำหรับตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นแป้งที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับเนื้อสัมผัสเนี่ยค่อนข้างบางเบานะครับแล้วก็ เนียนละเอียดดีนะครับใช้แล้วก็ไม่เป็นคราบนะครับแต่คุณลุงไม่ค่อยชอบใช้พัฟที่เขาให้มาสักเท่าไหร่ก็เลยใช้กับเจ้าตัวแปรงนะครับที่ ได้มาจาก 3CE นะครับตัวนี้ก็เอามาพกอยู่ในนี้แทนนะครับเพราะว่าปัดแล้วมันก็บางเบาดูเป็นธรรมชาติดีนะครับและถัดมานะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาไปข้างนอกนะครับนั่นคือกันแดดนั่นเองนะครับคุณลุงเลือกใช้เป็นแบบซองนะครับอันนี้มาจาก Clear Nose นะครับมีชื่อว่า UV Sun Serum นะครับตัวนี้ SPF 50 บวก PA อยู่ที่ 4 บวกเลยทีเดียว ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ชอบมากๆนะครับแล้วก็หลายคนรู้จักหลายคนได้ลองใช้แล้วก็ชอบเนื้อสัมผัสกันมากๆตัวนี้ใช้แล้วนะครับไม่มีสีทาแล้วก็หน้าไม่วอกไม่ขาวไม่ลอยนั่นเองนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์แอลกอฮอล์นั่นแหละนะครับว่าแล้วก็ขอฉีดหน่อยนะครับไม่มีอะไรมากสเปรย์แอลกอฮอล์นะครับส่วนอีกอันนึงนะครับก็อยากจะบอกว่าเป็นคนที่ชอบติดการแบบกลัวอะไรติดฟันนะครับก็เลยจะพกอันนี้เนี่ยเห็นปะเรียวจริงนะครับอะไรจริงนะครับแต่จะหมดแล้วนะครับจะบอกว่าคุณลุงเป็นคนที่พกน้อยมากๆนะครับเพราะว่าไม่ค่อยชอบการเติมหน้าหรือว่าชอบพก makeup อะไรสักเท่าไหร่นะครับเอาแค่แบบฉุกเฉินเท่านั้นเองนะครับแต่มี item สุดท้าย item หนึ่งคุณผู้ชมจะเห็นว่าคุณลุงไม่มีการพกพวกบลัชออนหรือว่าลิปบาล์มเติมปากทั้งที่ตัวเองเป็นคนติดลิปบาล์มมากๆเพราะคุณลุงไปได้เจ้าตัว item หนึ่งมานะครับจาก The Body Shop แล้วรู้สึกว่ามันเป็น item กันตายแล้วก็ดีมากๆอยากแนะนำอยากบอกต่อสุดๆนะครับนั่นคือ เจ้า 2 ตัวนี้เลยนะครับ มันคือ The Body Shop นะครับ Freestyle Multitasking Color นั่นเองครับ ซึ่งเจ้า Freestyle Multitasking Color นี้นะครับ คุณลุงจะบอกว่าเขามีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 แบบนะครับ คือมีแบบทั้ง matte นะครับ ไม่แสดงแบบมีปิมประกายอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแบบ shimmer ซึ่งมันเป็นประกายนะครับ คุณลุงมีแบบ 2 แบบเลย ซึ่ง matte นะครับ คุณลุงใช้เจ้าตัวนี้นะครับ เป็น matte นะครับ สีบอลนะครับ แล้วก็เจ้าตัว shimmer นะครับ คุณลุงใช้เป็นสี Rebel เจ้าตัวนี้นะครับ 2 ตัวนี้นะครับกลายเป็นไอเทมกันตายเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเราจะมา swatch กันดูนะครับคุณลุงจะบอกว่าเจ้า 2 ตัวนี้นะครับมันเป็นไอเทมที่แบบมันสามารถช่วยชีวิตแล้วก็ทำให้หน้าของเราดูมีสีสัน มีชีวิตชีวาขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับอ่ะอยากจะให้ดูนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้นะครับคุณลุงเดี๋ยวจะลองสวอชให้ดูนะครับอันนี้เป็นสี Rebel นะครับอันนี้เป็นสีบอนนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันก็เป็นเนื้อครีมทั่วๆไปนะครับแต่พอเวลาสวอชแล้วคือสีมันสวยมากนะครับถามว่าเจ้าตัวนี้นะครับคุณลุงเอามาใช้เป็นอะไรนะครับเอามาใช้เป็น bronzer นะครับในการทาบริเวณโหนกแก้มมันจะมี shimmer ที่ละเอียดมากๆนะครับแล้วก็ช่วยปรับผิวของเราให้แบบดู glow glow ดูบรอนบรอนขึ้นมาเหมือนแบบไป summer อะไรแบบนี้คุณผู้ชมดูสิผิวมันสวยขึ้นมากส่วนอันนี้นะครับเป็นสีบอลนะครับอันนี้เป็นสีที่สวยมากเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นสีที่เอาไว้นะครับในการใช้เป็นบลัชออนก็สวยหรือว่าจะใช้เป็นลิปบาล์มนะครับทาบริเวณริมฝีปากก็ทำให้ริมฝีปากดูมีชีวิตชีวาแล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ยังช่วยเพิ่มความชื้นให้กับผิวริมฝีปากได้อย่างดีมากๆเนี่ยนะครับสีมันจะเป็นประมาณนี้ซึ่งสีมันสวยมากคุณผู้ชมอาจจะมองด้วยกล้องเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ค่อยสวยอะไรมากมายแต่อยากจะให้แบบไปลองที่ช็อปนะครับเพราะว่าสีมันสวยแล้วก็ดูจัดจ้านดูเป็นธรรมชาติมากจริงๆครับไหนๆคุณลุงลองสวอชให้ดูที่หลังมือไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองให้ใช้ให้ดูที่หน้าเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับสำหรับที่คุณลุงจะใช้นะครับก็คือจะใช้เจ้าตัวสีบอลนี้ก่อนนะครับสีบอลนี้นะครับจะบอกว่าเหมาะกับทุกคนจริงๆนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุกสีผิวจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะชอบเอามาใช้บริเวณริมฝีปากเนี่ยครับคุณผู้ชมแล้วก็ทาลงไปได้เลยนะครับมันก็จะช่วยเพิ่มความชื้นให้กับผิวแล้วก็ริมฝีปากของเราก็จะดูมีชีวิตชีวาดูแบบ ชมพูระเรื่อขึ้นมาอะไรขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถนำมาแตะบริเวณหน้าแก้มนะครับทำเป็นบลัชนะครับสีมันก็ดูดิคุณผู้ชมมันดูเป็นธรรมชาติมากนะครับเหมือนแบบเราไม่ได้ทาบลัชนะครับแต่มันก็ดูเป็นธรรมชาติขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับคือมันดีมากนะครับและนี่นะครับคุณลุงก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับสำหรับ What's in my bag กันนะครับสำหรับใครที่สนใจไอเทมไหนสามารถไปลองหาซื้อดูได้นะครับส่วน The Body Shop เจ้าตัวนี้คุณผู้ชมครับคุณลุงทิ้งพิกัดไว้ด้านล่างคุณผู้ชมสามารถลองไปเลือกดูได้เลยนะครับเอาสีที่ตัวเองอยากใช้แต่สีที่แนะนำมากๆเลยก็คือ2สีนี้สีบอนนะครับกับสี Rebel นะครับก็ลองไปเลือกใช้กันดูนะครับสำหรับในคลิปนี้คุณลุงหวังว่าน่าจะชอบแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กันมากๆในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย